สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรฝึกหัดแบบเก๋ๆนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามทุเรียนลงหลุมครบ2 เดือนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ที่เห็นด้านหน้านี้คือทุเรียนเล็กนะคะ คือเราซื้อต้น 80 เซนมานะคะ ก็เปลี่ยนถุงใส่ถุงใหญ่ อนุบาลไว้ก่อนนะคะ ทุกคนก็มีการตัดรากขดไปแล้ว ก็เดี๋ยวรอต้นเขาสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้ก็จะทยอยลงหลุมที่เรากำลังเตรียมอยู่นะคะ อันนี้มีหลายพันธุ์เลยค่ะทุกคน อันนี้คือการทดลองล้วนนะคะ ทุกคนว่าพันธุ์ไหนจะเหมาะกับสภาพภูมิอากาศของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อันนี้จะมีทั้งหนามดำมูซันคิงชะนีไข่ หมอนทองแล้วก็กบชายน้ำ ที่ล่าสุดที่เอามาก็เป็นเม็ดในยายปรางนะคะ ตัวนี้ก็ กำลัง อนุบาลต้นอยู่เนาะ ถ้าต้นสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเอาลงนะคะ อันนี้ ต้นก็ ใบก็จะเริ่มไม่เขียวเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีการตัดรากไประบบรากเขากระทบกระเทือนเขาก็จะชะงักในเรื่องของการเจริญเติบโตนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักเขาจะตั้งตัวใหม่ได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าต้นทุเรียนที่ปลูกครบ2 เดือนแล้วเป็นยังไง อันนี้นะคะ เป็นต้นที่ปลูกแบบไม่มีการเตรียมดินเลยก็คือทำดินให้มีลักษณะเป็นเนินนิดหน่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นเนินนิดหน่อยแล้วก็ ปลูกลงไปเลย ตอนนี้ยอดเดินแปลว่าระบบรากเขาเริ่มได้ละ อันนี้จะไม่ได้ทำร่มนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าระบบแสงก็ ไม่ได้แดดจัดมากก็เลยไม่ได้ใส่ร่มไปนะคะ นี่คือต้นแรก ต้นที่1เนาะ ต้นนี้มีร่มเพราะว่าแดดด้านนี้ค่ะ ด้านทิศตะวันออก ก็จัดอยู่ ก็จะทำร่มให้เขาต้นนี้ก็เช่นกันนะคะ อันนี้คือไม่ได้เตรียมหลุมในเรื่องของปุ๋ยหมักอะไร ก็เพียงแต่เป็นการกองดินขึ้น เพื่อให้มีลักษณะเป็นเนินดินเวลาให้น้ำจะได้ไม่ขังรากจะได้ไม่เน่านะคะ อันนี้ก็มี ยอดเดินอยู่เหมือนกัน ก็โอเคระบบรากใช้ได้อยู่ ต้นต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ที่เห็นอยู่เป็นมูซันคิงทั้งหมดนะคะ ต้นนี้ระบบรากยัง ไม่ได้นะทุกคน น่าจะมีปัญหาอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่ตาย ยอดเขาจะมีลักษณะคือ แห้ง แต่ว่าก็ยังไม่ตายรอลุ้นอยู่ค่ะทุกคน จะรอดหรือจะร่วง ต้นนี้ระบบรากก็ยังไม่เดินเพราะว่ายอดยังไม่ให้ยอดใหม่ ต้นต่อมาค่ะ อันนี้โอเคนะระบบรากเขาไม่กระทบกระเทือน เขาก็โตได้ ถือว่าโอเคเลยค่ะต้นนี้ บอกไว้ก่อนนะคะต้น มูซันคิงที่ได้มาของเจ้าเนี้ย มันมีปัญหาในเรื่องของขนส่งอยู่ระดับหนึ่ง ก็มีการเคลมกันอยู่ค่ะทุกคนฉะนั้นต้นที่มีลักษณะโทรมเยอะๆนั่นแปลว่ากระทบกระเทือนเยอะแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งก็ยัง เอาอนุบาลแล้วก็ปลูกนะคะอันนี้พวกนี้ต้นนี้นะคะจะมีการเตรียมหลุมโดยการใช้ พวกแกบดำ ผสมกับเศษใบไม้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นตะกี้ที่ให้ดูอันนี้ก็จะมีการเตรียมหลุมที่ ใส่พวกแกบดำแล้วก็เศษใบไม้นะคะทุกคน ไปดูต้นต่อไปเลยค่ะ ต้นอีกต้นหนึ่งมันอยู่ใต้ต้นตะขบป่าทุกคนสังเกตได้ว่า ต้นที่อยู่ในร่มอะค่ะ เขาก็ ระบบรากเขาจะเดินเร็วกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้โดนแสงมากนะ นี่ค่ะ ยอดก็เดินนี่มีการแตกยอดใหม่ชุดใหม่ออกมาแล้วนะคะเดิมเขาจะอยู่แค่นี้ นี่เขามีการแตกยอดออกมาใหม่ เนาะ แต่ไม่รู้อนาคตไอ้ต้นที่อยู่ใต้ต้นตะขบนี้ จะสู้ต้นที่อยู่กลางแดดได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่อยู่ใต้ต้นตะขบนะคะทุกคนแต่ว่ารากก็ ยังไม่เดินเนาะ ระบบรากยังไม่เดินแต่ก็ ยังสุขภาพดีอยู่ถือว่าสุขภาพดีอยู่นะคะทุกคน ต้นนี้อยู่ในแนวไผ่นะคะทุกคนนี่ไผ่ตรงนะ ก็ โอเคระบบรากน่าจะเริ่มขยับละเพราะว่าเขามียอดออกมา เนาะ ทั้งหมดนี้นะคะทุกคนที่ให้ดูมานี่ก็จะมีแค่2ต้นแรกที่ ไม่ได้เตรียมดินก็คือไม่ได้ใส่พวก เศษใบไม้แกบดำอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ เป็นอีกต้นหนึ่ง ที่อยู่ในแนวไผ่นะคะทุกคน แนวไผ่ แต่ว่าต้นนี้จะมีลักษณะที่ออกเหลืองๆหน่อย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาหารไม่พอหรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็คงจะ ต้องขยันเติมจานด่วนให้เขาหน่อย น่าจะดี คือจานด่วนที่เราให้ทุเรียนต้นใหญ่ไปอ่ะต้น450ก็คือเขาให้ใบชุดแรกไปละเดี๋ยวเรารอชุดใบต่อไปชุดใบแรกอ่ะแก่แล้วก็เดี๋ยวเขาคงรอดูว่าชุดใบที่สองอ่ะ เขาจะให้ออกมาแตกยอดมาอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ โอเคทุกคน ต้นนี้ยอดเดินระบบรากน่าจะได้แล้ว ยอดเดินนะคะ ยอดเดิน นี่คือมียอดเดินละ นะ ต้นก็อาจไม่สวยเท่าไหร่เพราะเขามีปัญหาเรื่อง การเดินทางอยู่เพราะว่าเขาเดินทางมาจากภาคใต้นะคะทุกคนอันนี้คือ ซื้อมาจากภาคใต้เนาะ ไม่ได้ซื้อมาจากแถวจันทบุรี ไม่ได้ซื้อมาจากแถวภาคตะวันออก อันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องแมลงอยู่นะทุกคนแมลงนี่จะเป็นแมลงช้างน้อย ไม่รู้ว่าภาคอื่นเรียกว่าอะไรมันจะเป็นตัวเขียวๆอ่ะทุกคน อาจจะเรียกแมลงงวงช้างหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ เป็นตัวเขียวๆเนาะ นี่เห็นไหมเวลาเขากินนี่เขาจะกินใบอย่างนี้ทุกคน แหว่งๆเลยแต่ก็ไม่ได้ฉีดพ่นสารเคมีแต่อย่างใดเนาะ อันนี้ทดลองกลางแดดเลยทุกคน ก็ หวังว่าเขาจะ ไปต่อได้ก็ยังไม่ตายแต่ว่าเขายังไม่ขยับทุกคนอันนี้ระบบรากเขายังไม่เดินเนาะ ต้นไหนที่ไม่แตกยอดอะทุกคนจากที่ดู ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเขาก็แจ้งมาว่าเขาก็บอกว่า มันมีปัญหาเรื่องระบบรากนะคะ ระบบรากเขา ไม่เดิน ถ้าระบบรากเดินยาก ยอดเขาจะแตกออกมา อันนี้ก็ ระบบรากเดินไปแล้วรอบนึงนะคะนี้ใบเป็นใบเพสลาดไปแล้ว อันนี้ก็มีการปลูกสละแซม สละนี้จะเป็นสละอินโดนะคะทุกคน ต้นนี้อยู่ใต้ต้นขบ ยอดเดินดีทุกคน ยอดเดินดีค่ะ นี่ ก็มีใบดาบออกมาเป็นหางปลาทู ยังไม่เป็นใบเพสลาดเนาะ อีกต้นหนึ่งจะพามาดูทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อันนี้ก็เตรียมหลุมคิดว่าเตรียมหลุมค่อนข้างดีแหละทุกคนมีแกบดำมี แกบดิบ นี่ ต้นนี้ไม่ไปไหนมาไหนเลยเหลือง น่าจะมีปัญหาระบบรากคงต้องให้เวลาเขาปรับตัวอีกนานเลยแหละ คิดว่ามันมีปัญหาเรื่องความเค็ม ใส่แกบดำไปตัวนี้อาจรับไม่ได้ แต่หลุมอื่นก็ใส่แกบดำนะทุกคน อย่างนั่นแหละค่ะ การปลูกทุเรียน อันนี้ก็ยังเป็นมือใหม่ก็ ยังอยู่ในช่วงเรียนรู้นะคะทุกคน ก็เรียนรู้แล้วก็แบ่งปันกันไปเนาะ เรียนรู้แบ่งปันกันไป ทุเรียนภาคอีสานอาจจะไม่เหมือนภาคตะวันออก ภาคตะวันออกอาจจะไม่เหมือนภาคใต้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ศึกษากันไปนะคะทุกคน ที่สวนก็มีปลูกอะโวคาโดไว้ด้วยนะทุกคน อันนี้คือชอบกิน ก็เลยปลูกแซมไป ปลูกไม่กี่สายพันธุ์เนาะทุกคน อันนี้เป็นต้นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นปีเตอร์ เฮดไหม อันนี้ปีเตอร์เฮดนะทุกคน ปีเตอร์เฮด อันนั้นปีเตอร์สัน อันนี้ก็เปิดให้เขารับแดดได้แล้ว นี่เป็นปีเตอร์สัน เดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนที่ตั้งใจแบบตั้งใจเตรียมหลุม จริงๆ คือมันจะมี ขี้วัวแกบที่เราหมักไป2 เดือนที่แล้วอ่ะทุกคน แล้วเราก็เอามาผสมเตรียมดินลงหลุม เตรียมไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ เอามาลง ก็นี่เพิ่งผ่านไป1 สัปดาห์นะคะ ก็ยังไม่ตายนั้นแปลว่า ขี้วัวหมักสามารถใช้ได้ ไม่ใช่ขี้วัวสดนะทุกคน อันนี้เป็น หลินลับแลนะคะ หลินลับแล อันนี้เป็นทดลองปลูก ตอนแรกยังไม่คิดว่าจะปลูกหรอก ตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวหมักหลุมไว้สัก2 เดือนก่อน เดี๋ยวค่อยเอาลงหลุม กลัวว่ามันจะเค็ม แต่ปรากฏว่า ถุงมันขาดทุกคน เขาเก็บน้ำไม่ได้แล้วเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนถุงมัน กลัว รากมันจะแตกนะทุกคน ก็เลยแบบ ตัดสินใจทดลองเลย ก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่นั่นแปลว่าที่เหลือเราเริ่มทยอยลงได้ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าต้นมันไม่สมบูรณ์ก็ยังจะไม่ลงนะคะทุกคน ต้นนี้อยู่ ใต้ต้นมะนาว ก็ไม่ต้องทำร่มส่วนต้นอื่นนะคะ ที่อยู่กลางแดด ก็ต้องทำร่มนะคะทุกคน ก็มีแซมสละไว้ด้วย เดี๋ยวพามาดูหลุมที่ มีการเตรียมไว้เนี่ยค่ะ อันนี้คือหลุมที่เตรียมไว้มันจะมีขี้วัวแกบแล้วก็แกบดิบนะคะทุกคน ก็ผสมกัน ก็ สัดส่วนก็คือ ขี้วัวแกบเนี่ย1 กระสอบก็อยู่ที่ประมาณ10 กิโลนะคะทุกคนแล้วก็ ใส่แกบไปอีก10 กิโลผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็คือตีง่ายๆอย่างละกระสอบอะค่ะ แกบ1 กระสอบขี้วัวแกบ1 กระสอบแล้วก็เคล้าให้เข้ากันกับดินนะคะ อันนี้จะไม่ได้ขุดหลุมลงลึกนะคะก็ ถากหญ้าดายหญ้าออกแล้วก็เทผสมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ขุดหลุมประมาณ 30-50 เซนนะคะแล้วก็ กองดินให้เป็นลักษณะเป็นเนินดินขึ้นมาค่ะ ไม่ได้แบบทำเนินสูง ก็อย่างทดลองไปต้นตะกี้อะค่ะทุกคน ค่ะยังไงก็ มาอัปเดตให้ดูนะคะทุกเดือนเดี๋ยวจะอัปเดต ให้ดูแล้วก็จะเป็นการบันทึกการทดลองปลูกทุเรียนไปด้วยนะคะว่า เราสามารถปลูกได้จริงหรือเปล่าคือเราก็ค่อนข้างเก็บข้อมูลมาค่อนข้างจัดว่าโอเคอะเยอะพอสมควรแต่ถามว่าข้อมูลมีคุณภาพไหมมันต้องทดลองทำทุกคน มันจะบอกว่าข้อมูลที่ฉันเก็บมามันเป็นข้อมูลที่ดีมีคุณภาพเลยก็มันไม่มีผลงานอะมันบอกไม่ได้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าปลูกสำเร็จยังไงก็มาลุ้นไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ